สวัสดีครับวันนี้ผมมาที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นะนี่ท่านนายกอนุวัฒน์วงศ์วรรณ
สวัสดีครับ
นี่คุณหมอต้า จากโรงพยาบาลแพร่นะก็มาดูระบบของ
3BB ครับ 3BB
BBB นะ 3B ที่จะทำเรื่อง เป็นแนวคิดของท่านนายกนะฮะที่มีวิสัยทัศน์จะทำเรื่อง telemedicine นะอันหนึ่งก็คือการวัดค่าสัญญาณชีพ การตรวจคนไข้ทั่วๆไปและอันหนึ่งก็คือเรื่องของการตรวจตานะอันนี้อย่างที่เราเห็นในจอนี้อันนี้ที่โรงพยาบาลอะไรนะฮะ
รพสตวังหงส์
รพสตวังหงส์นะก็อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียก fundus camera คือเป็นกล้องตรวจจอประสาทตา ก็จะใช้กล้องนี้ก็จะถ่ายภาพจอประสาทตามาก็จะมีภาพจอประสาทตาขึ้นภาพใหญ่นะ นะเราก็สามารถซูมสามารถขยับ นะดูขั้วประสาทตา ดูเส้นเลือดดูอะไรต่างๆ สามารถบอกได้ว่าคนไข้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยโรคแทรกซ้อนอันหนึ่งก็คือมันจะไปมีปัญหากับจอประสาทตานะที่เรียกว่า diabetic retinopathy แล้วก็ตรงนี้เนี่ยถ้าเส้นเลือดที่จอประสาทตาแตกเนี่ยมันก็ทำให้เกิดเลือดออกแล้วก็ตาบอดได้ อันนี้เป็นปัญหาโรคแทรกซ้อนของเบาหวานที่สำคัญอันหนึ่งนะถ้าอยู่ในระยะที่จำเป็นเนี่ยหมอตาก็จะใช้วิธียิงเลเซอร์เพื่อทำการรักษานะทีนี้เนี่ยถ้าคนไข้ทุกคนเนี่ยในจังหวัดเนี่ยหลั่งไหลกันเข้ามาที่โรงพยาบาลเนี่ยหมอตาก็คงทำงานไม่ไหว ถ้ามันมีเครื่องมืออย่างนี้เนี่ยออกไปช่วยกรองคนไข้นะฮะไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในทุกตำบล แต่สามารถหมุนเวียนไปได้ หรือว่าอาจจะเอาไปตั้งที่โรงพยาบาลชุมชนแต่ละที่เนี่ยมันก็จะช่วยนะฮะแล้วก็ มันก็จะมีระบบ AI ที่ในการอ่านว่าเป็นเบาหวานขึ้นตาระดับไหนระดับไหนนะแล้วก็เมื่อไหร่ที่จะต้องเข้ามาที่โรงพยาบาลจังหวัดเพื่อมาทำการรักษานะมันก็จะเป็นวิถีทางหนึ่งนะซึ่งอันนี้ก็ต้องศึกษาในรายละเอียดต่อไป ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกอบจนะฮะขอบคุณคุณหมอต้าจากโรงพยาบาลแพร่เนี่ยแล้วก็ขอบคุณ 3B นะก็เดี๋ยวจะคุยกันใน รายละเอียดต่อไปเพื่อให้เกิดประโยชน์กับชาวจังหวัดแพร่เกิดประโยชน์กับประชาชน